สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอคชั่นทัวร์เหมือนเก่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นทริปเร่งด่วนนะเนาะ ตอนนี้ผมก็ไม่พาทุกท่านมาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอไชยปราการนะครับ มีชื่อว่า กาดเมืองผีนะครับ เป็นที่เร่งด่วนนะครับ กาดเมืองผีเนาะ
นั่นละ
เกิดจากการพังทลายและกัดเซาะจากธรรมชาติทั้งลมและกระแสน้ำเป็นเวลานานทำให้พื้นที่บางส่วนเป็นที่สูงต่ำสลับกันไปทั้งหน้าผา และเสาดินมีรูปทรงประหลาดแปลกตาน่าชมยิ่ง
เดี๋ยวไป
เตียวเตียวตามเนี่ย เตียวตามเออเนี่ย
หาย
ปิกมาออกที่เก่า น่าจะเตียวเตียวขึ้นไปทางนี้อะน้อมเนาะ
ไป
เดี๋ยวเราลองไปพอกันน้อมเนาะ ไปพอครับไปพอทางบนว่ามีอย่างพ้องเนาะ ผมก็ตามรอยเปิ้นมานะครับที่จริงผมเจ้ฮู้นะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แห่งแห่งหนึ่งนะครับ ก็ดูคลิปท่านอื่นเปิ้นมาเนาะแล้วก็เอามาทำในแบบฉบับของตัวเก่าแห่งกำนะครับ ก็เป็นที่เร่งด่วนอยู่นะครับเนี่ย ต่อจากนี้ไปก็คง ไม่ได้อัพคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็มีการมีงานเข้ามาแล้วเนาะอาจจะบ่ว่าง ด่วนจีเลย
มันด่วนก็ชิว
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ก่อนหน้านั้นก็น่าจะเคยรุ่งเรืองอยู่เนาะ มาเดียว มันน่าจะ บ่ค่อยมีคนมาแอวอ่ะก็เลย ปล่อย รกร้างไปอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นทริปด่วนพอสมควรนะครับ
แป๊บนะนำทาง
เอาปะจะไปปลาไปหลงตางกันแล้วกันเนอะ ลักษณะ มันก็จะเหมือนแกรนด์แคนยอนนะเนาะ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำ ตะกี้ก็บ่ได้อธิบายไว้ดีนะครับ เนื่องจากตอนนี้มัน เวลาสี่โมงแลงแล้วอ่ะ โหตัดนี่ก็จะเป็น เป็นหน้าผาลงไปเลยเนาะ คลิปผมก็อาจจะเป็นแบบคลิปแบบเรียลลิตี้หน่อยเนอะ ไม่ค่อยได้ตัดอย่างออกนะครับ
ลุยต่อ อีท
การแนะนำเรื่องก็ปะอย่างด่วนแล้ววันเนี้ย <laughs>
โอ้ เห็นหน้าผาลงไป
เป็นหน้าผาลงไปอะเนาะ
ดูตามไปนะ
ก็มีบ้านคนอยู่ครับตับข้างๆนี่นะ
มีอยู่ มันก็น่ากลัว
มีบ้านคนอยู่ เดินตามทางที่เปิ้น เตียวกันเนี่ยมันจะมีห้อยเตียวอยู่นะครับ กี่มีรถจอดไว้หันเปิ้นมาเสาะอย่างเสาะเฮ็ดเด็กอะ
นั่นนะจ๊ะ ต้องมาซ่อนให้ทำมาแอว
ก็อาจจะไม่ได้ตัดอย่างออกนะครับ เผื่อบางทีท่านอื่นเปิ้นมาเที่ยวเปิ้น บางทีเขาตัดออกแล้วเปิ้นอาจจะหลงทางก็ได้อะเนาะ
ใกล้ถึงละ
ถ้ามีการปรับปรุงอย่างหน่อยนี่คือ น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อดังอยู่อะ
อันตรายหน่อยเราต้องดูต้องลุ่มเลยนะ
อันตรายหน่อยนะครับเป็นหน้าผาลาดชันลงไปเลยเนาะ
นั่นละ
แต่ดูจากนี่ไปนี่คือวิว วิวดี นี่ก็เป็นหน้าผาเลยเนาะ
แม่นละต้องดูไป วิวงามขนาดละ
ตรงบนนั้นมีหัวอยู่ฮัน ปะ โอ้ก็มีการแปลงหัวแปลงฮาวอยู่รู้นี่ แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่าจะเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รุ่งเรือง น่าจะรุ่งเรืองอยู่นะแต่ก่อนนะ โอ้ปูป่อมถูกกันนี่ ฝั่งก็ฝั่งเนี้ยนี่ อีทก็อีทเนี้ยนี่ ฟังหมูเรื่องจะไปว่ากันเนอะ <laughs> ดูบรรยากาศครับ กล้องนี่มันมัวอย่างไรเนี่ย อ๋อนึกว่ากล้องมัวแปลว่า ไอ้ ที่ดินมันสีแดง
โอ้
เอามีหัวอยู่นี่
หัวกั้น
โอ้สูงกว่าหัวห้อมเนี่ยนี่
นั่นล่ะ เป็นหัวกั้น โอ้
ลักษณะเหมือนคนห้องว่าอย่างแกรนด์แคนยอนเนาะตรงนี้เนาะ
นั่นละ
เนี่ยครับเนี่ย ดูวิวลงไปนี่ เอาปะ
ถ่ายรูปเช็คอินแป๊บนึง
เอาเลยเต็มที่ โอ้หัวยาวอยู่เนอะนี่นะ โอ้ไปถึงปุ่นเลยครับหัว หัวนี่ไปถึงบนปุ่นเลยน่ะ อ๋อนี่ นี่ครับอยู่ตั้งนี่พอไปไม่เหมือน แกรนด์แคนยอนเลยอ่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยที่พูดว่าเกิดจากการกัดเซาะของน้ำอ่ะเนี่ย โอ้ นี่นี่นี่ เอาละเอาละ ให้ระวังหน่อย สวยอยู่ เหมือนอาริโซนาเลยเนาะ นี่ จะบุญหัวไปกับห้ามบุญเด็ดขาดเลยอันตรายขนาดเลยเนี่ยอยู่ในหัวเนี่ยแหละถ่ายถ่ายลงไปนะ ห้ามบุญหัวเด็ดขาดเลยครับอันตรายมากเลยนะ
ถ้าเขาเดินไม้กดชันนั่นแหละตังสองข้าง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติครับนี่
หันไปดูตั้งหลังต้อย ธรรมชาติธรรมชาติชันลงไปเลยน่ะ
นี่นี่คือเส้นทางที่เราเตียวขึ้นมาแต่แก้วเนาะ
นั่นละ
นี่ชันอยู่ครับชันอยู่
ตอนแคนยอน
เอาปะ ก็อาจเป็นคลิปแบบเรียลลิตี้หน่อยเนอะ ก็ได้บรรยากาศไปแหมหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่นี่ พอตังเพห้อง นะครับ อ่า เดี๋ยวเตียว
มีหมู่บ้านรอบเลย
พอดีเป็นทริปเร่งด่วนนะครับไม่ได้ตั้งใจมาเลยนะวันนี้นะ
เจอ
พอดีพรุ่งนี้มันจะมีการมีงานละอาจจะไม่ได้ว่างทำคลิป เลยรีบๆมานะครับ ตามรอยรุ่นพี่มันมา
อ๋อมีแต่บันได มีแต่เสาแดง หันแล้วก็หายเงียบ
มันมีตังเตียวอยู่รับรองบ่หลงทางหรอก มีหัวเตียวตัวหัวเนี่ยอยู่ตอนนี้พอวิวลงไปแหละ อ่า หันตรงหันหน้าเหมือนเดิมเนาะ ดอยที่นี่งามดีเนาะ โอ้
สามสิบ
นี่คือตังที่เตียวขึ้นมานะครับ มีบ้านคนอยู่มันเป็นยัง บ้านบ้านคนอยู่ลุ่มนี่ไม่ได้นะ
เนอะ หอบอ่ะ
<laughs> หอบเลย
หนูน้อยหอบอ่ะ
หนูน้อยห้ามหอบเด้อ เดี๋ยวมันจะค่ำ <laughs> แหล่งท่องเที่ยว เปิ้ลน่าจะปิดไปละ แต่สำหรับคนที่มาแอลก็ยังสามารถมาแอลได้อยู่เนาะ นี่ถ้าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามปกตินี่คือ น่าจะมีคนมาแอลหลายอยู่อ่ะเนี่ย โอ้นี่นี่ พอจากตรงนี้ลงไปนี่ปัสสะ ปัสสะ งามอยู่ครับเนี่ย อ๋อตั้งลงมินี่บ่ได้เนี่ยตั้งลงมินี่บ่ได้ก็ ก็บ่ไกลเท่าใดครับ มาพอ มาพออย่างนี่สรุปแล้วนี่ มาพอเนี่ย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คงจะ ชอบก็คงจะถูกใจอะเนาะ
ถูกอยู่
อ่า อันนี้มารีวิวมารีวิว <laughs> โอ้ก็บ่ได้ไก่บ้านคนครับเนี่ย ใครที่บักเกยมาแล้วคิดว่ากลัวจะลงตั้งนี่นะ มาลงแหละ
ไปตามไอ้บันไดแดง
ไปตามหัวแดงเนี่ยแหละ อืม อ๋อมันมีศาลาฤาษีด้วยนะครับ อ๋อครับนี่เป็น ศาลาปู่ฤาษีเนาะอาคารโชคดีครับ คือคนที่เดินขึ้นมาเข้ามากราบไหว้เนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ บริเวณนี้ก็เริ่มเปียงๆละมีเก้าอี้มีอย่างให้นั่งพักเนาะ ตรงนี้แหละน่าจะเป็นไฮไลท์อ่ะที่แบบว่าขึ้นมา ตรงนี้แล้วมองมองวิวลงไป
สามร้อยหกสิบองศาเลยอะ หมกตักละ
อ๋อนี่ อยู่ตรงนี้ดูไปนี่ อ่า นะครับมาพออันเนี้ยกันนะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มีชื่อว่า เมืองกาดผีหรือว่ากาดเมืองผี ลืมไปแล้วเนี่ย อู้ซับกันแล้วนี่
กันมังผี
นะครับประมาณนะ ขึ้นมาชมวิวอะกะ ปุ่นชมวิว บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงแลงแล้ว
อันตรายนะเนี่ยถ้าออกหัวเนี่ย
อ่า ห้ามออกหัวเด็ดขาดครับมันมีหัวไว้เฮ้ยเราจะไปเล่นพิเรนแบบว่า ออกนอกรั้วนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะ
ถ่ายเข้าไปถ่ายยังได้
เนี่ยครับมาพอนี่แหละ เหมือนกับหน้าผาในหนังอะในหนังฝรั่งอะ
นั่นละแกรนด์แคนยอนเนาะ
<laughs> อาริอาริโซนา เออ
น้องบอกแกรนด์แคนยอนเป็นการเซาะหินอย่างนั้น
นี่ถ้าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบ เปิดเลยเนี่ยนะ โอ้นักท่องเที่ยวหลายเอาปะ นี่ก็บรรยากาศรอบข้างแล้วเนาะ
ปู่ฤาษี
เป็นการรีวิวแบบเร่งด่วนขนาดเลยนะครับ
ไปน้องอ่ะ นั่นขอ
บอลแค่เตียววนเท่านั้นแหละ
นั่นละแค่ตัววนนะ ใกล้บ้านคนอยู่มันถึงว่าอยู่ในป่าซุป อุ้ย
แต่
ลงดอยแล้วแต่ขาขึ้น
อ่าอันนี้ขาลงแล้วครับ
ขาลงละ วน วนลง
ขอเวลามาแอลเนี่ยขอแนะนำให้ใส่เสื้อผ้ารัดกุมหน่อยหนึ่งนะครับ
เข้าในป่าเป็นยุง
อ่า บางคนบอกว่าเฮ้ยใส่ตัวเนียวไอใส่ตัวเตียวในตัวเดียวไปได้ก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับ
แล้วแต่ท่านสะดวกเลย
แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ
อ่ะ
อ่าตรงนี้ก็จะมี เนี่ยแสดงว่ามีคนขึ้นมาแอลนะมีนี่ตัวเนี่ย
เออนั่นแหละ
เตียวมาจากตังปูนนะครับฝั่งปูน
โอ้มีน้ำมากินทิ้งไว้ตัวเอง
อ่า นี่จริงหน่อยเอ้ย
พ่อ
อันนี้ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ผเลิดหัวแตกได้เลยนะครับเนี่ย
นั่นน่ะ มันจริง แต่เกิดขึ้นสูงไหมรอด
ครับ จริงหน่อยจริงหน่อย ก็ดีอยู่นะนี่อู้ถึงฮาวเล็กฮาวอย่างนี่สนิมก็ยังบักกินเลยอะเนี่ย
เป็นเนี้ยไว้อย่างดีเลย
ปิดนานหรือยังเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวนะเปิ้ลบอกฮ้องว่าปิดอะเปิ้ลฮ้องว่าปล่อยทิ้งไว้เลยอะเนาะ
นั่นละ
งามนะนี่เนี่ยอู้เนี่ยยิ่งมาพอตัดนี่ยิ่งงามขนาดเลย
ต้องยืนต้นขาหน่อย ก็โอ้
อันนี้จริงจริงขนาดเลยนะครับพอในกล้องนี้อาจจะบ่จริงเนอะ
จริงอ่ะ
เนี่ยครับ พอตั้งนี้ไปนี่โอ้เป็น กับหน้าผาเลยอะแต่มันเป็นดินนะเนาะงามขนาดเลยตอนนี้
โอ้ยจริง
พยานั่งแล้วเอาก้นถูลงก็ได้นะครับตอนนี้ มันมีใครห้ามครับทำได้เลย
ตามแล้วแต่สะดวก
ครับ
แล้วแต่ท่านสะดวก
แต่ขอความกรุณาท่านจะไปบุญออกหัวกันแล้วกัน อันตรายอยู่ครับ ถ้าท่านบุญออกหัวเกิดท่าน อย่างสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาอ่ะอาจจะแค่หัวเข่าถลอกน้อยเดียวอะครับ
อยากแบบ ว่าถ้าไม่ได้เกิดก้นเนี่ยจริง
สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติตั้งเพมีหยังก็ปิดป่าเนาะ
แต่เราต้องตั้ง
เนี่ยพอทางนี้ไปเรื่อยๆอะพอทางนี้ไปเรื่อยๆ เป็นขี้ดินแดงผาเลิศนะครับเนี่ยเปิ้นฮ้องภาษาเมือง ปุ่นตะกี้เฮาเตียวขึ้นมาทางบนปุ่นน่ะหัวแดงๆน่ะ สำหรับใครที่ดูหนังเฉินหลงนักล้ำไปจะกระโดดลูกปุ้นมาเพ่ก็ก็ได้นะครับตามใจเลยครับ
รอสาวน้อยตัวไอ้ สาวน้อยจะล้ม
สาว โอ้สาวน้อยจะล้มแล้วเอาก้นถูมาไหมเอาก้นถูมาไหมโอ้ย
มันจริงเกินอ่ะ
แสดงว่ามีคนมาแอลนะครับมีการกินน้ำตัว
นี่ไงกะ
อ่ะไป
โอ้ยมันเลยจะพ้นจริงอ่ะไอ้
โหนี่ถ้ามีการปรับปรุงเห็นหน่อยนี่ ดังขนาดเลยนะนี่ตีเนี่ยโด่งดังแน่นอนเลยนะ
มันมันสวยๆเนาะ
ปล่อยทิ้งร้างไปได้จะใดเนี่ย เสียดาย หัวหาวก็ดีหมดเลย
นั่นละ
แต่ว่าขอแนะนำมือทำเป็นซี่คันไดจะดีกว่าตั้นนี่นะ
เออ มันถ้าฝนตกมันมืดนั่นแหละ
นะ อันโอ้นี่อย่างนี้มดส้ม
แม่นละ มีมดส้มตัว
มีมดส้มตัวนะครับมีมดส้มตัว
เออ ปอด
โอ้กิ่งไม้
โอ้ย
ขวางเลยโอ้ระวังเด้อ ครบมือแบบเป็นอย่างนะครับจะไปฮื้อหลานเข้าเตียวใน ม่วนแน่นอนครับ เอาละลงมาละเอาลงมาละ เอาแล้วกันนี่จะไปทางใดต่อละเฮ้ย นี่พอทางนี้ลงไปเนาะน้องเนาะ
จ้ะ
เป็นไดห้องนี่ งาม บรรยากาศโอ้โหวิเวกวังเวงมากเลยครับเนี่ย ลุยลุยสองคนวันนี้ มาถึงตั้นนี่หมามีบอกตัวเนี่ย ว่าเฮ้ยไปซ้ายหรือขวาเนี่ย เนี่ยจะได้เตียวปิกตังเก่าก่อนเนี่ย เอามาตั้งนี้กันแล้วกันเอามาตั้งนี้มา เอาเข้าป่าแล้วครับเนี่ย อ๋อมีทางเดินอยู่
ใช่เดินไปตามนี่ค่ะ
เนี่ยมีทางเดินอยู่เนี่ย
เนี่ย
มันเป็นยังครับ เตือล่าเขาโค้งปีตังเก่า
นั่นน่ะ ใกล้บ้านอยู่
ตอนนี้ก็ สี่โมงแรงอยู่
เลยระวังระวัง
ก็รีวิวเส้นทางฉบับเต็มเลยนะครับ เพื่อท่านใดได้เปิ่น สงสัยเนาะ เพื่อก็จะได้บัลลงทาง เตียวมาตามวิดีโอนี้ได้เลย อ่า
แม่นแล้ว
ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำเก่าเนาะ
แม่นละ
น่าจะเป็นน้ำเก่า
หอยน้ำเก่าถ่ายเพื่อนดูแหละหอยน้ำเก่า
นี่เป็น ลำธารเก่า ก็ระทึกดีเนาะ เนาะปิ้งมาออกที่เก่าแล้วเราฮะหันเงาอยู่นั่นน่ะ
ไหนละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มัน มาลงแล้ว
จี้ไปเลยกันเนี่ย ไอ้อย่างนั้นอ่ะ เอา อันนี้ โอ้ป่าช้าครับเนี่ย เป็นป่าช้าเด้อ
ออกแล้วเหรอเขียนแล้วเหรอ
อ๋อนี่นี่นี่
น่ะไปทางออกเลย ออก นี่เป็นตรงนี้เหรอ
มาต้องกลัวลงครับนี่ เจอป้ายทางออกแล้วออกทางนี้
นั่นละ เลย ออกทางนี้
ออกไปเลยนั่นน่ะหันถนนอยู่เลยน่ะ
เออ ออกตรงนี้เหรอ
เพราะตอนนั้นตอนนั้นเป็นป่าช้านะครับนะ
อ๋ออ๋อ เออถนนอะ
อืม
อันนี้
จะจะเตียวละซื่อนี่ก็ได้นะเนี่ย
นั่นแหละแต่เราเที่ยวไปนี้เขารถเรามาตรงนี้
แค่เตียวตามตั้งมาได้ อ๋อเนี่ยมั้งหอยคนเตียวมินี่เนี่ย
นั่นละเที่ยวไปตาม คน
มีหอยเตียวอยู่ละ
ต้องตัวต้องเที่ยว
ปุ่นปุ่นสุดปุ่น
ไปเลย ฮ้อน
อ๋อนั่นล่ะฮะเนาะศาลา
นั่นละ เที่ยวบ้านคนอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ โอ้นี่ขนาดใต้ตางเนี่ย กำลังงามเลย
ก็ต่อจากนี้ไปก็คงบ่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับการงานก็มีเข้ามานักละวันนี้ก็ด่วนครับสี่โมงแรงจะห้าโมงแล้วเพราะว่าจากนี่ไปถึงบ้านผมประมาณสามสิบเอ็ดกว่ากิโลอะครับ เพื่อขี่รถปิกแหมเนาะ ป่าทึบเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นผักทึบ
ปามาผ่อดอยวาก <laughs>
แกรนด์แคนยอน
เออ
มันอะ
ปูแบบพืชสุภาพหน่อยแกรนด์แคนยอนนะ
มันดอยว่า
อืมปามาผ่อดอยวาก
โอ้ง่ายๆกะ
ปูง่ายๆเอาปิ๊กมาออกที่เก่าละ
แกรนด์แคนยอน นั่นละนี่เนาะ
อันนี้คืออย่าง
ที่พักกะ
เนี่ยในอดีตน่าจะรุ่งเรืองล่ะมีแผวที่ต่ำที่เติมปูนาเนี่ยแต่ อันนี้เขาปิกมาออกที่เก่าแล้วนะครับนะตั้งนะ ศาลาที่เขาโค้งขึ้นไปบนตะเกีย อันนี้ อ๋อ แต่ก่อนน่าจะมีการโชว์แบบ ต่ำเข้าอย่างเงี้ยเนาะ เออ มาละมาออกตังเก่าละ ก็เป็นยังได้กันพ่องครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องตามแม่แอลวันนี้ที่เร่งด่วนม่วนกันพ่องกอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างนักนะครับผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ นี่ออกทางเก่าแล้ว <laughs>
โอ้แล้วรถที่เขามาจอดไว้อ่ะ
รถเปิ้ลมาซ่อเฮ็ดหมูนะ
นั่นจ้ะ
<laughs>
มาหาเฮ็ดอ่ะเนาะ
อืม
ฮัลโหลออกมาโค้งเหมือนมันแหละ